คำพยากรณ์ดวง วันเสาร์ที่ แปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นอกจากคำทำพยากรณ์ดวงประจำวันแล้ว หากต้องการฟังคำพยากรณ์ดวงของคุณเอง แจ้งวันเดือนปีเวลาเกิด และโอนเงินจำนวนที่อยากให้ มาที่ ไลน์ และพร้อมเพย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เราจะส่งไฟล์เสียงคำพยากรณ์ดวงของคุณทางไลน์ในวันรุ่งขึ้น ภาพรวมดวงประจำวัน วันนี้เป็นวันที่มีพลังงานที่ผ่อนคลายและสบายๆ เหมาะสำหรับการพักผ่อนและใช้เวลากับครอบครัว หรือทำกิจกรรมที่ชอบ คุณอาจรู้สึกอยากที่จะอยู่บ้านมากกว่าออกไปข้างนอก ด้านการงาน โดยรวมแล้ววันนี้ไม่ใช่วันที่โดดเด่นในเรื่องการงานมากนัก เหมาะสำหรับการสสางงานเก่าที่ค้างค้าง หรือวางแผนงานในอนาคตมากกว่าที่จะเริ่มต้นงานใหม่ๆที่สำคัญ สำหรับผู้ที่ค้าขาย วันนี้อาจเป็นวันที่ยอดขายไม่หวือหวาเท่าที่ควร ควรเน้นการบริการลูกค้าเก่า และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้ามากกว่าที่จะมุ่งเน้นการหาลูกค้าใหม่ๆ สำหรับร้านค้าออนไลน์ควรตรวจสอบสินค้าให้พร้อมส่ง และตอบคำถามลูกค้าอย่างรวดเร็ว สำหรับผู้ที่ทำการเกษตร วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับการดูแลพืชผลและสัตว์เลี้ยง ควรให้ความสำคัญกับการป้องกันโรคและแมลงศัตรูพืช หากมีผลผลิตที่ต้องเก็บเกี่ยวควรรีบดำเนินการให้แล้วเสร็จ ด้านการเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง ควรระมัดระวังการใช้จ่าย และไม่ควรลงทุนในวันนี้ ด้านความรัก สำหรับคนโสดวันนี้อาจไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมสำหรับการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ ควรใช้เวลาอยู่กับตัวเองและทำความเข้าใจความรู้สึกของตัวเองก่อน สำหรับคนมีคู่แล้วความสัมพันธ์ราบรื่นดีอาจมีกิจกรรมที่ทำร่วมกันกับคนรัก ด้านสุขภาพ โดยรวมสุขภาพแข็งแรงดี อาจมีอาการเมื่อยล้าจากการทำงานบ้างควรพักผ่อนให้เพียงพอ คำพยากรณ์ดวงตามราศี ราศีเมษ การงาน วันนี้คุณอาจรู้สึกขี้เกียจและไม่อยากทำงาน ควรหาแรงบันดาลใจในการทำงานหรือทำงานที่ง่ายๆก่อน สำหรับผู้ที่ค้าขายวันนี้อาจมียอดขายลดลงเล็กน้อย ส่วนผู้ที่ทำการเกษตรวันนี้ควรดูแลสัตว์เลี้ยงให้ดี การเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง ความรัก คนโสดอาจรู้สึกเหงาเล็กน้อย คนมีคู่ความสัมพันธ์ราบรื่น สุขภาพ โดยรวมแข็งแรงดี เลขเสี่ยงโชค เก้า หนึ่ง ราศีพฤษภ การงาน วันนี้คุณอาจมีปัญหาในการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงาน ควรใจเย็นและค่อยๆพูดคุย สำหรับผู้ที่ค้าขายวันนี้อาจมีลูกค้าที่เข้าใจยากควรอดทนและให้บริการอย่างดีที่สุด ส่วนผู้ที่ทำการเกษตรวันนี้ควรระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุจากการทำงาน การเงินการเงินอยู่ในเกณฑ์ไม่ดีนัก ความรักคนโสดอาจยังไม่พบคนที่ถูกใจคนมีคู่ความสัมพันธ์อาจมีปัญหาบ้างเล็กน้อย สุขภาพระวังอาการปวดเมื่อย เลขเสี่ยงโชค สอง ศูนย์ ราศีเมถุน การงาน วันนี้คุณจะได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนร่วมงานในการทำงาน สำหรับผู้ที่ค้าขายวันนี้เป็นวันที่ดีในการโปรโมทสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ ส่วนผู้ที่ทำการเกษตรวันนี้เหมาะสำหรับการวางแผนการเพาะปลูกพืชชนิดใหม่ การเงินมีโอกาสได้รับเงินพิเศษ ความรักคนโสดมีโอกาสพบคนที่น่าสนใจคนมีคู่ความสัมพันธ์หวานชื่น สุขภาพโดยรวมแข็งแรงดี เลขเสี่ยงโชค ห้า สาม ราศีกรกฎ การงาน วันนี้คุณอาจรู้สึกเบื่อหน่ายกับงานที่ทำควรหาอะไรใหม่ๆมากระตุ้นความสนใจ สำหรับผู้ที่ค้าขายวันนี้อาจมีลูกค้าที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษควรให้บริการอย่างเต็มที่ ส่วนผู้ที่ทำการเกษตรวันนี้ควรดูแลพืชผลให้ดีอาจมีปัญหาเรื่องโรคพืช การเงินการเงินอยู่ในเกณฑ์ดี ความรักคนโสดอาจยังไม่พร้อมที่จะมีความรักคนมีคู่ความสัมพันธ์ราบรื่น สุขภาพระวังปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร เลขเสี่ยงโชค เจ็ด สี่ ราศีสิงห์ การงาน วันนี้คุณจะมีความมั่นใจในการทำงานสูง และสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับผู้ที่ค้าขายวันนี้เป็นวันที่ดีในการนำเสนอสินค้าใหม่ๆ ส่วนผู้ที่ทำการเกษตรวันนี้เหมาะสำหรับการเก็บเกี่ยวผลผลิต การเงินมีโอกาสได้รับเงินจากการเสี่ยงโชค ความรักคนโสดมีโอกาสพบคนที่ถูกใจคนมีคู่ความสัมพันธ์รักใคร่ สุขภาพโดยรวมแข็งแรงดี เลขเสี่ยงโชค แปด หก ราศีกัน การงาน วันนี้คุณอาจต้องทำงานหนักเป็นพิเศษแต่ผลลัพธ์ที่ได้จะคุ้มค่า สำหรับผู้ที่ค้าขายวันนี้อาจมีลูกค้าที่ต้องการต่อรองราคาควรพิจารณาอย่างรอบคอบ ส่วนผู้ที่ทำการเกษตรวันนี้ควรตรวจสอบสภาพดินและน้ำให้พร้อมสำหรับการเพาะปลูก การเงินการเงินอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง ความรักคนโสดอาจต้องรอต่อไปคนมีคู่ความสัมพันธ์อาจมีปัญหาบ้างเล็กน้อย สุขภาพระวังอาการปวดหลัง เลขเสี่ยงโชค สาม สอง ราศีตุล การงาน วันนี้คุณจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ในการทำงาน และมีโอกาสได้แสดงความสามารถของคุณ สำหรับผู้ที่ค้าขายวันนี้เป็นวันที่ดีในการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้า ส่วนผู้ที่ทำการเกษตรวันนี้เหมาะสำหรับการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการทำเกษตร การเงินมีโอกาสได้รับเงินจากการทำงาน ความรัก คนโสดมีโอกาสพบคนที่ถูกใจคนมีคู่ความสัมพันธ์หวานชื่น สุขภาพโดยรวมแข็งแรงดี เลขเสี่ยงโชค หนึ่ง ห้า ราศีพิจิก การงาน วันนี้คุณอาจต้องเผชิญกับความกดดันในการทำงาน แต่จะสามารถจัดการได้ด้วยความมุ่งมั่น สำหรับผู้ที่ค้าขายวันนี้อาจมีคู่แข่ง ทางการค้าควรวางแผนการตลาดให้ดี ส่วนผู้ที่ทำการเกษตรวันนี้ควรระมัดระวังเรื่องศัตรูพืช การเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ไม่ดีนัก ความรัก คนโสดอาจต้องใช้เวลาคนมีคู่ความสัมพันธ์ อาจมีปัญหาบ้างเล็กน้อย สุขภาพ ระวังอาการเครียด เลขเสี่ยงโชค เจ็ด ศูนย์ ราศีธนู การงาน วันนี้คุณจะมีความคิดสร้างสรรค์และมีแรงบันดาลใจในการทำงานสูง สำหรับผู้ที่ค้าขายวันนี้เป็นวันที่ดีในการคิดค้นสินค้าใหม่ๆ ส่วนผู้ที่ทำการเกษตรวันนี้เหมาะสำหรับการทดลองปลูกพืชชนิดใหม่ๆ การเงินมีโอกาสได้รับเงินจากการติดต่อสื่อสาร ความรัก คนโสดมีโอกาสพบคนที่น่าสนใจคนมีคู่ความสัมพันธ์ราบรื่น สุขภาพโดยรวมแข็งแรงดี เลขเสี่ยงโชค สี่ แปด ราศีมังกร การงาน วันนี้คุณอาจต้องทำงานหนักเป็นพิเศษ แต่ผลลัพธ์ที่ได้จะคุ้มค่า สำหรับผู้ที่ค้าขายวันนี้อาจมีงานเอกสารที่ต้องจัดการให้เรียบร้อย ส่วนผู้ที่ทำการเกษตรวันนี้ควรดูแลรักษาเครื่องมือทางการเกษตรให้พร้อมใช้งาน การเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง ความรักคนโสดอาจต้องรอต่อไปคนมีคู่ความสัมพันธ์ อาจมีปัญหาบ้างเล็กน้อย สุขภาพ ระวังอาการปวดเข่า เลขเสี่ยงโชค สอง เก้า ราศีกุม การงาน วันนี้คุณจะได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนร่วมงานและผู้ใหญ่ในการทำงาน สำหรับผู้ที่ค้าขายวันนี้เป็นวันที่ดีในการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้า ส่วนผู้ที่ทำการเกษตรวันนี้เหมาะสำหรับการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการทำเกษตร การเงินมีโอกาสได้รับโชคลาภจากการเสี่ยงโชค ความรัก คนโสดมีโอกาสพบคนที่ถูกใจคนมีคู่ความสัมพันธ์หวานชื่น สุขภาพโดยรวมแข็งแรงดี เลขเสี่ยงโชค หก หนึ่ง ราศีมีน การงาน วันนี้คุณอาจรู้สึกเบื่อหน่ายกับงานที่ทำ ควรหาอะไรใหม่ๆ มากระตุ้นความสนใจ สำหรับผู้ที่ค้าขายวันนี้อาจมียอดขายไม่เป็นไปตามเป้าหมายควรหากลยุทธ์ใหม่ๆมาปรับปรุง ส่วนผู้ที่ทำการเกษตรวันนี้ควรดูแลพืชผลให้ดีอาจมีปัญหาเรื่องแมลง การเงินการเงินอยู่ในเกณฑ์ดี ความรักคนโสดอาจยังไม่พร้อมที่จะมีความรักคนมีคู่ความสัมพันธ์ราบรื่น สุขภาพระวังปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ เลขเสี่ยงโชค แปด สาม คำแนะนำ การพยากรณ์ดวงเป็นเพียงแนวทาง ควรใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังและมีสติ เพื่อให้ทุกวันเป็นวันที่ดีและมีความสุข ขอให้มีความสุขในวันเสาร์ที่ แปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตลอดทั้งวันนะ นอกจากคำทำพยากรณ์ดวงประจำวันแล้ว หากต้องการฟังคำพยากรณ์ดวงของคุณเอง แจ้งวันเดือนปีเวลาเกิด และโอนเงินจำนวนที่อยากให้ มาที่ ไลน์ และพร้อมเพย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เราจะส่งไฟล์เสียงคำพยากรณ์ดวงของคุณทางไลน์ในวันรุ่งขึ้น ขอได้รับความขอบคุณจาก วณิพกพยากรณ์ โดย A Man Called Too นายตู่วณิพกออนไลน์ สวัสดีครับ